แกนกลางของซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา มีเสากลม 4 ต้น เป็นจุดรวมพลังขั้นสูงสุด จากสวรรค์และแผ่นดินตามหลักฮวงจุ้ย เกิดสมดุลแก่ชีวิต ความสุข และโชคลาภ บนเพดานมีแผ่นทองเหลืองจารึกอักษรจีนคำว่าเทียน หมายถึงสวรรค์ ล้อมรอบด้วยรูปค้างคาว ในสำเนียงแต้จิ๋วเรียกว่าฮก จีนกลางว่าฟู่ แปลว่าโชคลาภ หมายถึงพลังแห่งสวรรค์ จะเกื้อหนุนให้บังเกิดโชคลาภเพิ่มพูน แผ่นทองเหลืองเทียน ผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร พร้อมกับพระปรมาภิไธยย่อภปร พื้นด้านล่างมีคำว่าตี้ หมายถึงดินหรือแผ่นดิน ล้อมรอบด้วยต้นไผ่ สำเนียงจีนเรียกว่าเต็ก หมายถึงคุณธรรม สื่อถึงแผ่นดินที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย